10 อันดับรถยนต์ที่แพงที่สุดในโลก เราได้รวบรวมเรื่องราวถึงความเป็นที่สุดที่เคยถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ในวงการรถยนต์ที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ กับสาระดีๆ ที่น่าสนใจ แล้วคุณจะได้รู้ว่ามีหลายเรื่องที่อาจจะทึ่งกับสถิติที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ รถยนต์ที่มีมากมายหลายแบบถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ที่ต่างกันออกไป บ้างก็มีไว้เพื่อขนบรรทุกสัมภาระ หรือเป็นรถยนต์นั่งที่เน้นความโอ่โถงกว้างขวาง ส่วนอีกด้านหนึ่งมันก็เปรียบได้กับเครื่องประดับที่มีไว้โชว์สถานะทางการเงินของผู้ครอบครอง ถ้าหากตั้งคำถามว่าชอบรถคันไหนมากที่สุด หรือถามว่าในสายตาของคุณคิดว่ารถคันไหนสวยที่สุด เพราะนี่เป็นเรื่องราวของความชอบส่วนบุคคล ทุกคนคงเลือกตอบตามความคิดเห็นส่วนตัว แต่ถ้าหากตั้งคำถามที่ต้องการคำตอบจากการอ้างอิงข้อมูลที่มีการบันทึกเอาไว้อย่างเป็นทางการ ยังมีอีกเรื่องราวที่คุณเองก็อาจจะยังไม่เคยรู้ และไม่เคยสงสัยมาก่อนก็ได้ ดังเช่น เรื่องราวต่อจากนี้ที่เราพร้อมจะนำเสนอถึงความเป็นที่สุดของที่สุดในวงการรถยนต์ที่มีการบันทึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์แต่ละรุ่นจะเป็นที่สุดของอะไรกันบ้าง ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ รถยนต์ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องใช้ในชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้ วันนี้codede channel ได้นำ10 อันดับรถยนต์สปอร์ตหรูแพงที่สุดในโลก ขนาดมหาเศรษฐียังต้องคิดแล้วคิดอีกก่อนที่จะซื้อกันเลยทีเดียว งั้นไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีรถรุ่นอะไรบ้าง อันดับที่ 10 Ferrari Sergio Pininfarina แน่นอนว่ารถที่อยู่ใน 10 อันดับแรกต้องเป็นซูเปอร์คาร์ที่ถูกผลิตขึ้นมาจำนวนจำกัดแน่ๆ โดยเจ้าหมา Ferrari Sergio Pininfarina สัญชาติอิตาลีคันนี้ ราคา 3 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 95 ล้านบาท ด้านสมรรถนะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V8 ขนาด 4,500 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 562 แรงม้า เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นของ Ferrari 458 อิตาเลีย แรงบิด 540 นิวตันเมตร ที่ 6,000 รอบต่อนาที ทำความเร็วจาก 0 ถึงอันดับที่ 9 Aston Martin Valkyrie Hypercar แบรนด์ Aston Martin ติดอันดับที่ 9 ด้วยรถไฮเปอร์คาร์ทรงรถสนาม Aston Martin Valkyrie ที่มีจุดเด่นเรื่องขุมพลังเบนซินไฮบริด โดยในตอนแรกผู้ผลิตยังไม่ได้ตั้งราคาขายเป็นทางการ แต่ก็ตกลงปรงใจเปิดราคาเอาฤกษ์เอาชัยไว้ที่ 3.2 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 100 ล้านบาท ด้านสมรรถนะ หัวใจที่ใช้ขับเคลื่อนรถสุดแรงคันนี้ เป็นหน้าที่ของเครื่องเบนซิน V12 ขนาด 6.5 ลิตร มีแรงบิดสามารถปรับได้ถึง 11,200 รอบต่อนาที ทำงานคู่กับระบบไฮบริดให้กำลัง 1,160 แรงม้า แรงบิด 900 นิวตันเมตร ของแรงบิดที่ 6,000 รอบต่อนาที มอเตอร์ไฟฟ้า และชุดแบตเตอรี่ที่พัฒนาโดย Rimac และ Integral Powertrain ซึ่งสร้างแรงบิดพิเศษ ความเร็วสูงสุดวิ่งเกิน 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แบบไม่ต้องสงสัย เครื่องยนต์จะปรับปรุงมาจากเครื่องยนต์ Cosworth ระบบไฮบริดแบบเดียวกับเครื่องยนต์ F1 โดยทาง Aston Martin บอกว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้จะมีความแรงกว่า Ferrari และ Ferrari แต่น้ำหนักรวมทั้งคันจะอยู่ที่ประมาณ 1,030 กิโลกรัม เบากว่า Mazda MX-5 หัวหน้าควบคุมการทดสอบของ Aston Martin เกิดจากความร่วมมือระหว่าง Aston Martin Red Bull S1 Technology World Most Extreme Road Car ด้านโครงสร้าง รถคันนี้ออกแบบภายในเป็นไปอย่างเรียบง่าย เบาะนั่งถูกวางให้คล้ายเบาะแยกที่นั่งออกจากกัน พวงมาลัยสไตล์รถแข่งที่สามารถควบคุมเกียร์ได้ พร้อมหน้าจอแบบ OLED ส่วนที่แผงคอนโซล นอกจากจะมีหน้าจอแสดงระบบการทำงานแล้ว ยังมีหน้าจอเล็กๆอยู่ทั้งสองข้าง เพื่อแสดงภาพจากกล้องมองหลังที่นำมาใช้แทนกระจกมองข้าง ส่วนการวางตำแหน่งของเบาะนั่งถูกจัดให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกับรถแข่งสูตรวันและเลอมอง เพื่อให้คนขับและผู้โดยสารได้รับความปลอดภัยสูงสุดเช่นเดียวกับรถแข่ง โดยสารนิรภัยสามารถเปลี่ยนจากแบบมาตรฐานรัด 4 จุด ให้เป็นแบบรัด 6 จุดได้ เวลาใช้ในสนามแข่งรถ ส่วนการออกแบบภายนอกเน้นการออกแบบเพื่อเอโรไดนามิกโดยเฉพาะทุกส่วนสามารถรีดอากาศได้ดีกว่าเดิม ซึ่ง Aston Martin สามารถทำได้ดีกว่าทุกรุ่นที่ Aston Martin เคยผลิตมา รวมทั้งวัสดุต่างๆ ก็เน้นให้น้ำหนักเบากว่าเดิม แม้กระทั่งตราของ Aston Martin ที่ติดหน้ารถจากเดิมที่ใช้อลูมิเนียมก็ทำการผลิตใหม่ด้วยการรีดอลูมิเนียมเป็นแผ่นบางขนาด 70 ไมครอน บางกว่าเส้นผมปกติของมนุษย์ 30% และมีน้ำหนักเบากว่าตราแบบเดิมถึง 99.4%ด้านการเปิดตัว Aston Martin ได้นำ Hypercar Valkyrie ไปยังซิลเวอร์สโตนสถานที่แห่งนี้เป็นที่เปิดตัวครั้งแรกในบริติชกลางปี 2019 ซึ่ง Aston Martin Valkyrie มีแผนที่จะวางจำหน่ายในปี 2019 และจะมีเพียง 150 คันเท่านั้น แถมมีรายงานอีกว่าทั้ง 150 คันถูกจองเอาไว้หมดแล้ว และจะผลิตเพิ่มอีก 25 คัน เพื่อเอาไว้ลงแข่งในรายการต่างๆ เท่านั้น อันดับที่ 8 Bugatti Chiron Sport สุดยอดรถแรงจากแดนน้ำหอมที่พูดไปใครๆก็รู้จักอย่าง Bugatti Chiron Sport เปิดมาราคาที่ 3.3 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆ 104 ล้านบาท ภายในงาน Geneva Motor Show 2018 ด้านสมรรถนะ ในส่วนของขุมพลังเครื่องยนต์ที่มองไม่เห็นถ้าไม่เปิดฝากระโปรงท้าย ยังคงเป็นเครื่องเบนซิน W16 สูบ ความจุ 7,993 ซีซี ติดเทอร์โบชาร์เจอร์ 4 ชุด ให้กำลังสูงสุด 1,103 กิโลวัตต์ต่อ 1,500 แรงม้าที่ 6,700 รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุด 1,600 นิวตันเมตรต่อ 163.3 กิโลเมตรที่ 2,000 ถึง 6,000 รอบต่อนาที ส่วนระบบเกียร์เพื่อส่งกำลังสู่ล้อคู่หน้าและคู่หลังก็เป็นเกียร์คลัตช์คู่ 7 จังหวะเช่นเดิม สมรรถนะความเร็วตามข้อมูลของผู้ผลิตคือ Bugatti Automobiles ซึ่งมีโรงงานตั้งอยู่ในเมืองโมชายของฝรั่งเศส อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ในเวลาแค่ 2.4 วินาที อัตราเร่ง 0-200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ใน 6.1 วินาที อัตราเร่ง 0-300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ใน 13.1 วินาที และอัตราเร่ง 0-400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ใน 32.6 วินาที และห้ามล้อจนรถหยุดนิ่ง โดยใช้เวลาแค่ 41.96 วินาที ส่วนความเร็วสูงสุดจำกัดไว้ที่ 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นการจำกัดเพื่อให้สามารถวิ่งได้ตามท้องถนน เพราะถ้าเร็วกว่านั้นก็ต้องวิ่งในสนามแข่งอย่างเดียว อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ซึ่งมีค่าเฉลี่ยที่ 22.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือ 4.4 กิโลเมตรต่อลิตร อัตราการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นไปตามมาตรฐาน EU6 ด้านโครงสร้างไม่ใช่รถที่ออกแบบขึ้นใหม่ทั้งคัน แต่เป็นรถรุ่นพิเศษที่พัฒนาต่อยอดมาอีกทอดหนึ่งจากรถ Bugatti Chiron ที่เริ่มการผลิตเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2016 การพัฒนาที่ว่านี้เป็นเป้าหมายหลักคือทำให้ผู้ขับขับได้อย่างสนุกยิ่งขึ้น และลดน้ำหนักรถให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งผลลัพธ์คือน้ำหนักตัวเปล่าของรถยาว 4.544 เมตร กว้าง 2.038 เมตร และสูง 1.212 เมตร น้ำหนักคันนี้ลดลงนิดหน่อยจาก 1,995 กิโลกรัม เป็น 1,977 กิโลกรัม คือลดได้ประมาณ 18 กิโลกรัม การลดน้ำหนักดังกล่าวนี้ส่วนใหญ่เป็นผลลัพธ์จากการใช้ชิ้นส่วนหลายชิ้นที่เบากว่าชิ้นส่วนที่ใช้ในรถรุ่นมาตรฐาน ซึ่งเป็นที่มาตัวอย่างเช่น การติดตั้งที่ปัดน้ำฝน ซึ่งกลไกไม่ได้ทำด้วยโลหะ แต่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์มวลเบา การเปลี่ยนฝาครอบอินเตอร์คูลเลอร์จากแผ่นโลหะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ การใช้กระทะล้อน้ำหนักเบาลง แต่ความแข็งแรงไม่ลดลง และการติดตั้งกระจกบานหลังที่เบากว่า มีการปรับระบบรองรับการกันสะเทือนให้แข็งขึ้นอีกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสมรรถนะการเลี้ยว แต่ไม่มีการแตะต้องใด ๆ ด้านการเปิดตัว แล้วก็ถึงคิวของรถสปอร์ตค่าตัวสุดโหด ซึ่งเชื่อว่ามีโอกาสเป็นศูนย์ที่จะได้เห็นตามท้องถนนในบ้านเรา คือรถแรงอย่าง Bugatti Chiron Sport ซึ่งอวดตัวแบบ World Premiere หรือครั้งแรกในโลกที่งานมหกรรมยานยนต์มอเตอร์โชว์เจนีวา 2018 อันดับที่ 7 Bugatti Veyron Vivere by Mansory Bugatti ค่ายรถยนต์สัญชาติฝรั่งเศส ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ผลิตรถยนต์ระดับไฮเปอร์คาร์ที่แพงที่สุดในโลกอยู่แล้ว เผยทรัพย์สินโดยเฉลี่ยของผู้ที่เป็นเจ้าของซูเปอร์คาร์แรงที่สุดในโลก Bugatti Veyron Vivere ซึ่งล้วนเกินระดับมหาเศรษฐีทั้งนั้นซูเปอร์คาร์ทั้งหลายถือเป็นรถยนต์ในฝันที่ผู้ครอบครองจะต้องมีฐานะทางการเงินที่ดีเยี่ยมมากๆ และยิ่งเป็นซูเปอร์คาร์ที่เคยครองตำแหน่งเร็วที่สุดในโลกอย่าง Bugatti Veyron Vivere ด้วยแล้วทรัพย์สินของบรรดามหาเศรษฐีเหล่านั้นจะต้องมีจำนวนมากมายขนาดไหนกัน Bugatti Veyron Vivere มีราคาสูงถึง 3.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 107 ล้านบาท แถมยังผลิตเพียงแค่ 2 คันเท่านั้น ด้านสมรรถนะสำหรับขุมพลังเป็นเครื่องเบนซิน W16 ขนาด 8,000 ซีซี และใช้เทอร์โบถึง 4 ตัว ในการรีดกำลังออกมาได้ 1,200 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 127.3 กิโลเมตรที่ 2,200 ถึง 5,500 รอบต่อนาที สู่การขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ ด้วยเกียร์แบบ DSG เป็นเกียร์ธรรมดา แบบใช้คลัตช์ไฟฟ้า 7 จังหวะ เป็นรถรุ่นใหม่ที่พัฒนามาเพื่อบูกันติโดยเฉพาะ จนสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 408 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล่นฉิวราวกับเครื่องยามจะ take off ด้านโครงสร้าง Bugatti Veyron Vivere ภายนอกมีการใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ตกแต่งกับสีตัวถังขาวนวลขณะเดียวกัน ห้องโดยสารภายในก็เน้นโทนสีดำรวมถึงใช้คาร์บอนไฟเบอร์มาตกแต่งเหมือนกับภายนอก ภายในห้องโดยสารที่โอ่โถงและมีการตัดเย็บอย่างประณีตชนิดที่หายากในกลุ่มของผู้ผลิตซูเปอร์คาร์การผสมผสานความหรูหราให้เข้ากับความจัดจ้านของตัวรถได้อย่างกลมกลืนและลงตัวทั้งที่ขนาดตัวถังมีความยาวเพียง 4,424 มิลลิเมตรและแม้ใช้โครงสร้างตัวถังแบบคาร์บอนไฟเบอร์แต่น้ำหนักตัวทั้งหมดใช่ว่าจะเบาเพราะมีตัวเลขสูงถึง 1,890 กิโลกรัมเลยทีเดียวยางรุ่นพิเศษที่ผลิตมาเพื่อเวลอนโดยเฉพาะสำหรับรองรับกับสมรรถนะที่เกิน 400 กิโลเมตร และมีเทคโนโลยี Pack System ติดมาให้ด้วย เทคโนโลยี Pack System มีประโยชน์คือ รถยังสามารถแล่นได้แม้ยางแบน ยางรุ่นพิเศษนี้ด้านหน้ายางมีขนาด 245 ต่อ 690 R520 และด้านหลังยางมีขนาด 335 ต่อ 710 R540 ซึ่งปกติแล้วยางที่มีอยู่ในตลาดระดับความเร็วสูงสุดที่รองรับได้ไม่เกิน 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ระบบช่วงล่างเป็นแบบปีกนก 2 ชั้น และใช้ระบบควบคุมการทำงานด้วยอิเล็กทรอนิกส์ โดยเมื่อความเร็วสูงกว่า 135 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 217 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผู้ขับขี่กดปุ่มเลือกเองผ่านทางแผงคอนโซลกลาง ความสูงจะลดลงโดยด้านหน้าจะมีพื้นที่ว่างใต้ท้องรถ 3.14 นิ้ว และด้านหลัง 3.7 นิ้ว เพื่อเพิ่มการทรงตัว โดยที่สปอยเลอร์หลังจะปรับระดับมุมองศาเองโดยอัตโนมัติ ระหว่าง 6-26 องศา เพื่อสร้างแรงกดที่ด้านท้ายในการทำให้ตัวรถนิ่งเมื่ออยู่ในช่วงความเร็วสูง ด้านการเปิดตัวบูกันติเผยว่า Bugatti Veyron Vivere เปิดตัวครั้งแรกอย่างเป็นทางการเมื่อ 19 ตุลาคม 2005 ที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์มาพร้อมกับคำกล่าวที่ว่าสมรรถนะทัดเทียมจินตนาการ อันดับที่ 6 W Motors Lykan Hypersport Lykan ได้ตั้งราคาจำหน่ายสูงถึง 3.4 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 107 ล้านบาท การซื้อรถยนต์สำหรับมหาเศรษฐีบางคนอาจจะขึ้นอยู่กับความชื่นชอบ หรือซื้อมาตอบสนองความต้องการของตน รถยนต์ที่มีความน่าสนใจ น่าใฝ่หานั้นมีมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อ และหนึ่งในนั้นย่อมมี Lykan Hypersport สำหรับสาเหตุที่มีราคาสูงเนื่องจากอุปกรณ์ประดับตกแต่ง คือการฝังเพชรขนาด 15 กะรัตจำนวนถึง 420 เม็ดไว้ที่ไฟหน้าที่กรอบไฟ LED บนวัสดุไทเทเนียมอย่างดี แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ทางบริษัทก็ยังให้ผู้ซื้อสามารถเลือกอัญมณีอื่นตามความต้องการของผู้ซื้อได้ เช่น ทับทิม พลอย ไพลิน และเจ้า Lykan Hypersport ถูกผลิตเพียง 7 คันเท่านั้น นอกจากนั้น มหาเศรษฐีที่สั่งซื้อเจ้า Lykan Hypersport คันนี้ยังจะได้รับนาฬิกาข้อมือ Cyrus Capricious มูลค่า 200,000 เหรียญสหรัฐอีกด้วย ด้วยเหตุผลประกอบหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ไฮเปอร์คาร์รุ่นนี้ที่ถูกสร้างสรรค์โดย W Motors มีราคาสูง หนึ่งในนั้นของ Lykan Hypersport คือการได้ไปสร้างชื่อเสียงในภาพยนตร์อย่างเร็วแรงทะลุนรก 7 หรือ Fast 7นั่นเอง ในฉากสุดอลังการที่หลายคนเฝ้ารอ คือตอนที่วิ่งโดดข้ามตึกพุ่งทะลุอาคารสูงเสียดฟ้าก่อนจะเหินเข้าไปสู่อีกอาคารตั้งอยู่ใกล้กัน ได้เข้าไปอยู่ในเกมดังบนโทรศัพท์มือถือ เช่นเกม Asphalt 8 Airborne เกม GT2 Racing เกม Asphalt 9 Legends เป็นต้น สมรรถนะใครว่าผู้ผลิตรถจากดินแดนทะเลทรายอย่างดูไบจะทำรถแรงไม่ได้ Lykan Hypersport ผลิตโดย W Motors โดยถือเป็นซูเปอร์คาร์คันแรกที่ผลิตในตะวันออกกลาง หัวใจขับเคลื่อนเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่พัฒนาโดย Ruf CTR3 Twin Turbo 6 ลูกสูบ ความจุ 3.7 ลิตร Twin Turbocharged รีดพละกำลัง 770 แรงม้า แรงบิด 960 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 2.8 วินาที ความเร็วสูงสุด 385 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ Sequential แบบ 7 สปีด เพียงพอต่อการสนองท้าของเหล่าเจ้าของผู้รักความแรง ด้านโครงสร้าง W Monster Lykan Hypersport เป็นรถยนต์นั่งสมรรถนะสูง เครื่องยนต์กลางลำหลังเครื่อง2ล้อท้าย 2 ประตู 2 ที่นั่ง ผลิตโดยบริษัทรถยนต์สัญชาติเลบานอน W Motor Lykan Hypersport ถือเป็นรถรุ่นแรกและรุ่นเดียวของบริษัท ผลิตมาเพียง 7 คันบนโลกเท่านั้น นอกจากนี้ยังเป็นซูเปอร์คาร์คันแรกจากภูมิภาคตะวันออกกลางอีกด้วย ไม่เพียงมีรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัย และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังหรูหราด้วยโคมไฟหน้า LED ที่ทำจากไทเทเนียม พร้อมด้วยการใส่เพชร 15 กะรัตจำนวน 420 เม็ดในโคมไฟแต่ละข้าง และตัดเย็บเบาะที่นั่งด้วยทองคำ ตลอดจนการใช้วัสดุไทเทเนียม คาร์บอนไฟเบอร์ และพลอย ภายในมีหน้าจอ interactive เต็มรูปแบบใช้ระบบที่เรียกว่า Holographic Mid-Air Display System สร้างความทันสมัยยิ่งกว่าใคร ด้านการเปิดตัว W Motors นำสุดยอดไฮเปอร์คาร์ Lykan Hypersport โฉม production ออกโชว์ตัวสู่สาธารณชนครั้งแรกที่งานดูไบ International Motor Show 2013 และเคยโชว์ตัวในฐานะรถต้นแบบเปิดตัวครั้งแรกที่งาน Qatar Motor Show ในปี 2013 อีกด้วย อันดับที่ 5 Lamborghini Veneno Lamborghini Veneno ซุปเปอร์คาร์ตัวแพง แรงเต็มพลัง ในที่สุด รถค่ายกระทิงดุสัญชาติอิตาลีก็โผล่มาสักที โดยเจ้า Lamborghini Veneno ถูกสร้างบนพื้นฐานของ Aventador ระหว่างปี 2014 ถึง 2015 เปิดราคามาที่ 4.5 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 142 ล้านบาท โดยผู้ซื้อสามารถเลือกได้ว่าจะเอาตัวถังคูเป้ หรือว่าเปิดประทุน และได้ถูกผลิตเพียง 3 คันในโลกเท่านั้น ทั้งนี้ Lamborghini Veneno ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อเฉลิมฉลองการก่อตั้งครบรอบ 50 ปี ของทางค่าย Lamborghini โดยชื่อรุ่นนั้นมาจากชื่อของวัวกระทิงนักสู้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความดุร้าย และมีความแข็งแรง ซึ่งฆ่าชีวิตมาทาดอร์ไปแล้วหลายรายเมื่อปี 1914 ทางนี้ก็เพื่อเป็นการสื่อให้เห็นถึงความทรงพลังของตัวรถนั่นเอง โดยเมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว คงพูดได้ว่ามันดูปราดเปรียวและดุดันสมชื่อจริง ๆ ด้านสมรรถนะ ขุมพลังของ Lamborghini Veneno ใช้เครื่องยนต์ V12 ความจุกระบอกสูบ 6.5 ลิตร วิ่งด้วยกำลังแรงสูงสุดถึง 750 แรงม้า มาพร้อมกับระบบเกียร์ ISR 7 สปีดอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 2.8 วินาที ทำความเร็วได้สูงสุด 355 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมมีการตกแต่งมาตรวัดให้ดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น เบาะหนังที่ตัดเย็บมาด้วยความพิถีพิถันจากวัสดุชนิดพิเศษที่ทาง Lamborghini เรียกว่า Carbon Skin ด้านโครงสร้างตัวรถหลายจุดทำจากคาร์บอนไฟเบอร์กรอบไฟหน้าที่ดีไซน์มาอย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ช่องดักลมขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาตามหลักแอโรไดนามิกเพื่อให้รถลู่ลมทะยานแหวกอากาศได้เต็มประสิทธิภาพ มาพร้อมกับบั้นท้ายที่มีแผง diffuser รีดอากาศขนาดใหญ่ โดดเด่นด้วยสปอยเลอร์สุดโฉบเฉี่ยวเปรี้ยวจี๊ดด้วยล้ออัลลอยสีดำขอบแดง ซึ่งตัดกับสีรถได้อย่างลงตัว และในส่วนของห้องโดยสารก็งดงามไม่แพ้ด้านนอก ด้านการเปิดตัวโฉมหน้าอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในงานมหกรรมรถยนต์ระดับโลก Geneva Motor Show 2013 ที่จัดขึ้นณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อันดับที่ 4 Koenigsegg CCXR Trevita Koenigsegg CCXR Trevita จริง ๆ แล้วถือเป็นรถระดับไฮเปอร์คาร์ที่ถูกพัฒนาต่อมาจาก Koenigsegg CCX ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่สามารถวิ่งได้เร็วที่สุดในโลกคันหนึ่ง Koenigsegg CCXR Trevita ไฮเปอร์คาร์สุดแพงจากสวีเดนที่มีเพียง 2 คันบนโลกเท่านั้น เป็นรถไฮเปอร์คาร์สัญชาติสวีเดนที่ผู้ผลิตระบุว่าเป็นรถรุ่นที่มีราคาจับต้องได้มากที่สุด แต่ความจริงนั้น พวกเขาเคลือบตัวถังด้วยเพชรทำให้ราคามันพุ่งไปสูงถึง 4.8 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆ 152 ล้านบาท ซึ่งตลอดระยะเวลา 6 ปี รถตระกูล CCX ถูกผลิตออกมาจำหน่ายเพียง 49 คันเท่านั้น ซึ่งรวมในรุ่น CCXR Trevita 2 คันนี้ด้วย และหนึ่งในนั้นตกอยู่ในการครอบครองของนักมวยชื่อดังอย่างฟลอยด์ เมเวเทอร์จูเนียร์ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าราคาของรถคันนี้ก็เบาๆสำหรับตัวเขา ด้านสมรรถนะ Koenigsegg CCXR Trevita พัฒนาขึ้นที่ประเทศสวีเดน ถูกติดตั้งเครื่องยนต์อลูมิเนียม เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ V8 ขนาดความจุ 4.8 ลิตร พร้อมซูเปอร์ชาร์เจอร์ ให้กำลังสูงสุดที่ 1,080 แรงม้าที่ 7,000 รอบต่อนาที และทำความเร็วจาก 0-1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 2.9 วินาที ซึ่งตัวเครื่องยนต์มีน้ำหนักเพียง 178 กิโลกรัมเท่านั้น ความเร็วสูงสุดมากกว่า 410 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านโครงสร้าง Koenigsegg CCXR Trevita ถือเป็นรุ่นสูงสุดในตระกูล CCX ที่ผลิตขึ้นเพียง 2 คันเท่านั้น โดยความพิเศษอยู่ที่วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่ถูกถักทอขึ้นในรูปแบบสีขาวประกายเพชรทำให้ตัวถังสามารถสะท้อนประกายเพชรระยิบระยับขณะที่วิ่งอยู่ท่ามกลางแสงแดดสะดุดตาผู้พบเห็นเป็นอย่างดี เพราะตัวถังเคลือบด้วยเพชรนั่นเอง ด้านการเปิดตัว CCXR คือรถที่ถูกพัฒนาต่อจากรถในตระกูล CCX รถสมรรถนะสูงที่เปิดตัวในงาน Geneva Motor Show ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อปี 2006 รถยนต์ของค่าย Koenigsegg ในตระกูล CCX ถูกวางจำหน่ายระหว่างปี 2006 ถึง 2010 โดยมีรุ่นย่อยมากมาย ไม่ว่าจะเป็น CCXR CCXR Edition CCXR Special Edition และ CCXR Trevita ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโมเดล Agera ในปี 2011 อันดับที่ 3 Mercedes-Maybach Exelero ต้นกำเนิดของการเกิด Mercedes-Maybach Exelero มีที่มาจากฟูด้า บริษัทสัญชาติเยอรมัน ในเครือผู้ผลิตยางกูดเยียร์ได้ว่าจ้างให้ช่วยทดสอบยางรุ่นใหม่ โดย Exelero ถูกผลิตขึ้นจากพื้นฐานของรถ Maybach คนส่วนใหญ่ที่ชื่นชอบรถยนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถหรู มันทำให้ดูดีจริงๆ และมันทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์สังคมชั้นสูง และเชื่อได้เลยว่าไม่สามารถหาคนที่รวยที่สุดในโลกขับรถบรรทุกหรอกนะ มหาเศรษฐีที่สามารถจ่ายเงินซื้อเจ้า Maybach Exelero นี้คือเป็นรถหรูรถยนต์ที่แพงที่สุดในโลก และเขาคิดว่าเขาได้ซื้อส่วนที่สวยงามของศิลปะ ด้วยเงินจำนวนมากถึง 8 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆ 253 ล้านบาท ด้านสมรรถนะ Maybach เป็นแบรนด์รถยนต์หรูที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Mercedes-Benz ประเทศเยอรมัน ความพิเศษของรถคันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ V12 ตัวแรงของ Mercedes-Benz ซึ่งมีความจุกระบอกสูบขนาด 5.9 ลิตร และเสริมพลังขับเคลื่อนด้วยเทอร์โบคู่ทำให้มีกำลังถึง 700 แรงม้าที่ 5,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 103.9 กิโลเมตร สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านโครงสร้าง Maybach และรถยนต์หรูของ Mercedes-Benz พลิกโฉมครั้งสำคัญ กับรถสปอร์ตต้นแบบรุ่นล่าสุดในชื่อ Exelero โดยเป็นโปรเจกต์การพัฒนาที่ค่าย MM ร่วมมือกับ Fulda Reifenwerk ก็แสดงให้เห็นถึงความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี การพัฒนาและออกแบบเป็นฝีมือของทีมงานของ Maybach กับนักเรียนออกแบบที่วิทยาลัยฟอสฮานและไดสโตลาสำนักออกแบบชื่อดังของเมืองตูริน ประเทศอิตาลีรับหน้าที่ในการผลิตตัวถัง โดยการพัฒนามีขึ้นบนพื้นฐานของซีดานหรู ตัวถังมีความยาว 5,890 มิลลิเมตร กว้าง 2,140 มิลลิเมตร สูง 1,390 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,390 มิลลิเมตร และมีน้ำหนัก 2,660 กิโลกรัม ภายนอกสีดำเงา และคาร์บอนไฟเบอร์สีแดงและสีดำ นอกเหนือจากรูปลักษณ์ภายนอกที่สง่า โอ่อ่าน่าเกรงขาม เป็นรถในฝัน ความสมบูรณ์แบบ และความสวยงามของมหาเศรษฐีทั่วโลก ด้านการเปิดตัว Maybach Exelero เป็นแค่งานสำหรับใช้จัดแสดง ซึ่งทางฟูด้านำออกโชว์ตัวในงานที่เทโพโดเมืองเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี เปิดตัวในปี 2004 เพียงหนึ่งคันเท่านั้น อันดับที่ 2 Rolls-Royce Sweptail คาดว่าราคาแพงมาก ๆ แต่ไม่มีการเปิดเผยว่าราคาของ Rolls-Royce Sweptail จบที่เท่าใด แต่ CEO ของค่าย Tosen Muller Otus ได้กล่าวเอาไว้ว่าซุปเปอร์คาร์จากฝรั่งเศส Rolls-Royce Sweptail รุ่นพิเศษที่สั่งผลิตตามความต้องการของลูกค้า และมีคันเดียวบนโลกใบนี้ คาดว่าคนที่สั่งน่าจะต้องจ่ายเงินในราวๆ 435 ล้านบาท ด้านสมรรถนะ ขุมพลัง Rolls-Royce Sweptail ยังคงเป็นแบบเดียวกับ Rolls-Royce Phantom รุ่นปกติที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน V12 6.7 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 459 แรงม้า 5,350 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 73.41 กิโลเมตร 720 นิวตันเมตร ที่ 3,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังลงล้อคู่หลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ด้านโครงสร้าง การออกแบบอยู่ภายใต้แพลตฟอร์มของ Rolls-Royce Phantom Coupe การออกแบบด้านท้ายลาดยาว พร้อมกับกระจกแก้วพาโนรามิก ส่วนด้านหน้านั้น ไฟหน้าและกันชนได้ออกแบบใหม่ เมื่อเข้าไปภายในด้านหลังจะเห็นเบาะนั่งที่ออกแบบด้วยไม้ ตรงกลางมีชั้นวางของ มันเหมือนกับการออกแบบเบาะนั่งบนเรือหรู ภายนอกของ Rolls-Royce Sweptail มาพร้อมกับกระจังหน้าที่ใหญ่กว่าเดิม ทำจากอลูมิเนียมขัดด้วยมือ ด้านข้างดูลื่นไม่สะดุดตา ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากเรือยอชต์ส่วนด้านหลังผสมผสานการออกแบบของโรลอยจากยุค 1930 มาผสานเข้ากับแรงบันดาลใจของเรือยอชต์ที่ใช้ในการแข่งขัน ปิดท้ายด้วยหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่ผู้ผลิตระบุว่าใหญ่และซับซ้อนที่สุดเมื่อเทียบกับรถยนต์คันอื่นๆ นาฬิกาใช้วัสดุไทเทเนียมในการทำตัวเลขและเข็มนาฬิกาลายไม้ทำจากไม้มาแกสตาอีโบนีและโพดาวูดปิดท้ายด้วยวัสดุหนังดักซึ่งใช้หุ้มเบาะที่วางแขนและด้านบนของแผงแดชบอร์ดภายในห้องโดยสารยังมาพร้อมกับลูกเล่นพิเศษประกอบไปด้วยกล่องคาร์บอนไฟเบอร์หุ้มหนังขนาดเท่ากับแล็ปท็อปของเจ้าของโดยเฉพาะทั้งยังมีที่วางแชมเปญพร้อมแก้วคริสตัล2ใบติดตั้งกลางคอนโซลในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดที่เจ้าของรถยนต์สามารถลิ้มรสเครื่องดื่มของโปรด Rolls-Royce Sweptail มีเพียง 2 ที่นั่งเท่านั้น ซึ่งเป็นประสงค์ของเจ้าของเองสำหรับการออกแบบอื่นๆ มาในแนวสะอาดตาแบบมินิมอลิสต์พร้อมกับติดตั้งปุ่มควบคุมทั้งหมดไปไว้บนแผงแดชบอร์ด ด้านการเปิดตัว งานเปิดตัว Rolls-Royce Sweptail รอบสื่อมวลชน จัดขึ้นภายในงาน Concorso d'Eleganza ณ วิลล่าเดสเต เมื่อวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคม 1960 อันดับที่ 1 Bugatti La Voiture Noire ไฮเปอร์คาร์รุ่นพิเศษจากบูกันติมีคันเดียวสนนราคาราว 592 ล้านบาท ถือเป็นรถยนต์ที่มีราคาจำหน่ายแพงมากที่สุดในโลก ผลิตมาจำหน่ายเพียงแค่คันเดียวเท่านั้น Bugatti La Voiture Noire หรือรถสีดำที่หายสาบสูญช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังเยอรมนีบุกเข้าฝรั่งเศส จนถึงตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ ซึ่งเป็นของจีนบูกันติ ลูกชายเอโทรบูกันติ Bugatti La Voiture Noire ไฮเปอร์คาร์รุ่นพิเศษสุดๆ จึงถูกผลิตขึ้นมาอีกครั้งเพียงคันเดียว เพื่อระลึกถึงรถบูกันติ Type 57 SC Atlantic ปี 1936 หรือ La Voiture Noire คันสีดำที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยนั่นเอง แต่ไม่นานก็มีข่าวออกมาว่ารถคันนี้ได้ถูกซื้อไปเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้มีข่าวลือหนักมากว่าคนที่เซ็นเช็คจ่ายไปนั้นคือนักฟุตบอลชื่อดังอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเอง ด้านสมรรถนะสำหรับทางด้านขุมพลังใช้เครื่องยนต์แบบ W16 8 ลิตร Quad Turbocharged หรือเทอร์โบ 4 ลูก ให้กำลังได้สูงสุด 1,500 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 1,600 นิวตันเมตรทำอัตราเร่ง 0-100 ที่ 2.4 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราการใช้น้ำมัน ในเมืองราว 35.2 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร นอกเมืองราว 15.2 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร มาพร้อมกับท่อไอเสียไว้ข่มขวัญอีก 6 ท่อ เป็นรถที่ต่อยอดมาจากบูกันติชิรอน ด้านโครงสร้าง Bugatti La Voiture Noire เป็นภาษาฝรั่งเศสที่มีความหมายว่ารถยนต์สีดำ จัดว่าเป็นงาน bespoke มีเพียง